อืม กินคู่กับข้าวเหนียว กินคู่กับผักลวกผักต้มจ้ะทุกคนหอมจ้ะเราจะมาตำแจ่วบักกอกจ้ะ หอมแดงกับกระเทียมจ้ะที่เราเผาแล้วลงไปเลย ใส่ลงไปพอประมาณนะจ๊ะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนตำให้เพิ่นเข้ากันมะกอกสุกลงไปเลยจ้ะมันก็สิออกเปรี้ยวๆหอมๆจ้ะน้ำพริกนี่กินคู่กับข้าวเหนียววาดดิโถ มันก็จะมีความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ เราจะใส่ปลาร้าจ้ะ ปลาร้าลงไปเลย จำนี่แหละจ้ะสองตอน มือของนัวจ้ะ หอมกินบักกอกกับกินปลาร้าใส่กันจ้ะบัดนี้เอาข้าวเหนียวมาได้เลยจ้า
เป็นตอน
เรียบร้อยแล้วแจ่วเฮาจ้ะเบิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแจ่วบักกอกจ้าอืมกินคู่กับข้าวเหนียวกินคู่กับผักลวกผักต้มจ้าทุกคน